สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ขอจะมาสอนการสร้างอินโทรนะครับผมนะ ขั้นแรกนะครับเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสร้างอินโทรนะครับผม พิมพ์กัน สร้างอินโทร นี่ครับ พอเราพิมพ์มานะครับถ้าเราเจอลิงก์นี่นะครับนี่ และ เนี่ยลิงก์นี่นะครับให้น้องๆกดไปเลยนะครับ แล้วกดนะครับ รอโหลดก่อนครับ น้องๆรอก่อน พอเสร็จแล้วนะครับให้น้องๆนะครับ หันมากดตรงข้างล่างนี่นะครับผม เราโหลดเรากดแล้วนะ นี่พอกดแล้วนะครับก็จะมีอินโทรให้มากมายให้เราเลือกนะครับผมดูดิ เลือกอันไหนก็เลือกมาเลยนะครับผม สมมุติผมอยาก อยากได้นี้ไง นี่ แล้วให้น้องๆมากดตรงนี้ครับผม รอแป๊บหนึ่ง นะ พอมาหน้าตานี้นะครับให้น้องๆกดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับให้เรา เปลี่ยนชื่อ ช่องของเรานะครับและผมบอกอย่างนึงครับอย่าพยายามไปสมัคร อะไรนะ สมัคร layer นะครับผมไม่งั้น intro มันก็จะพังนะครับมันจะไม่เป็นตามแบบของเรานะโอเค พอกดนะครับนี่ ให้พิมพ์ชื่อช่องของเรา ผมจะพิมพ์นะ นี่กดดูได้ ดัง แล้วพอเราพิมพ์ชื่อแล้วนะครับก็แค่มากดตรงนี้นะครับผมนี่ตรง3ขีดนี่ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วมาหันมากดตรงนี้ครับ นี่มันจะไม่ให้เราเลือกนะครับว่าอันล่างสุดนะครับมันเป็นแบบ โหลด นานมากนะครับผม นะใช้เวลานานนะครับ พอเป็นอันบนนะ ใช้ มันจะโหลดให้เราเร็วมากเลยนะครับผมกดอย่าไปกดอันล่างนะมันช้านะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด นะครับ นี่กดอันปุ่มสีขาวแล้วนะให้ผมกดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันก็จะทำการโหลดให้เรานะครับดูดีนี่ ดาวน์โหลดคลิป วิดีโอนะครับ น้องๆก็รอนะครับว่า มันจะเสร็จตอนไหนนะครับผม นี่นะครับได้หนึ่ง ครับแล้วผมก็จะขออนุญาตตัดตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตตัดไปนะ ตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ นะและให้น้องๆนะครับมากดตรงข้างบนนี่นะครับผม แต่อย่ามากดตรงนี้นะไม่งั้นทำใหม่เลยนะ นี่มันก็จะบอกว่า ดาวน์โหลดอินโทรนะครับแล้วเราก็กด นี่กดสีฟ้านี่นะครับดาวน์โหลด อ๋อ เมมกูนี่หว่า เดี๋ยวผมลบก่อนเมมกูเต็ม ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเมมผมเต็มเนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย วันนี้ไปแล้วครับ บาย